ย้ายออฟฟิศกัน โอ้เสียงหายไปไหนอะ เฮ้ยงู
เมื่อคุณทำงานหนักเกินไปนะครับ รู้เทสเลย
มีคนดังนะเว้ย
ดังดังเดี๋ยวโอ้ไม่ได้อยู่
หนูชนะนี่ นี่ 저이겼어요
นี่คือตึกใหม่ของเรานะคะ
พี่บอกว่าเราเหมือนโดนเลออฟ
พี่พ่อ
จริงๆครับ
ว้าว ย้ายตึกย้ายตึกย้ายตึก ปะนาม ลืมกุญแจ แฟ
นอนเลยเบอร์
พื้นสะอาดมากเลยลูก
ทุกอย่างให้เหมือนบ้าน
ยอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำเพ็งกัน ไปซื้อของจัดออฟฟิศธีมคริสต์มาส ตอนนี้เราก็อยู่ที่สำเพ็งแล้วนะคะ ของเยอะมาก ตอนนี้ก็คืองง ยืนงง เครื่องประดับเยอะมากเหมือนกันนะโอ้ยตุ๊กตาเยอะมาก นอกเรื่อง ถ่ายรูปฝั่งนี้ปุ๊บสิ่งที่เห็นข้างหลังแม่งก็คือตาย นอกจากแบบมัดอยู่ตรงเนี้ยซึ่งพอมัดอยู่ตรงนี้มันก็จะ ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วมอง
ทำไมเราถึงมาสำเพ็งกันอีกรอบครับ
ของไม่พอค่ะ ซื้อไปเยอะมากแต่ว่ายังแต่งไม่ได้ถึงครึ่งออฟฟิศเลย
ไม่เรียกครึ่งด้วยได้หย่อมหนึ่ง
หย่อมเดียว
เสียงเพลงโคตรจะวุ่นวายตรงนี้
น้องแมวสวัสดีค่ะ
한국 가고 싶어.
<laughs>